สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูระดับอนุบาล 3 อีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมคณิตศาสตร์หรรษาค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ก่อนที่เราจะเรียนการเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามาก เรามาเรียนรู้ค่าและจำนวน 1-10 ก่อนนะคะ เลข 1 แทนด้วยแอปเปิลจำนวน 1 ผล เลข 2 แทนด้วยลูกไก่จำนวน 2 ตัว เลข 3 แทนด้วยดอกเห็ดจำนวน 3 ดอก เลข 4 แทนด้วยผีเสื้อจำนวน 4 ตัว เลข 5 แทนด้วยลูกอมจำนวน 5 เม็ด เลข 6 แทนด้วยดินสอจำนวน 6 แท่ง เลข 7 แทนด้วยดาวจำนวน 7 ดวง เลข 8 แทนด้วยลูกโป่งจำนวน 8 ลูก เลข 9 แทนด้วยแมลงเต่าทองจำนวน 9 ตัว เลข 10 แทนด้วยลูกบอลจำนวน 10 ลูก เด็กๆรู้ค่าและจำนวนตัวเลข 1-10 แล้ว เด็กๆมาช่วยกันดูสิคะว่าตัวเลขตัวไหนมีค่าน้อยที่สุด เด็กๆลองสังเกตตัวเลขทั้ง 3 ตัวนี้ มีเลข 1 เลข 3 และเลข 2 เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าตัวเลขตัวไหนมีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ เลข 1 มีค่าน้อยที่สุด ตัวอย่างต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตตัวเลขทั้ง 3 ตัว มีเลข 8 เลข 9 และเลข 7 ให้เด็กๆสังเกตตัวเลขตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ เลข 7 มีค่าน้อยที่สุด เด็กๆรู้จักตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตตัวเลขทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ จะมีเลข 3 เลข 1 เลข 9 และเลข 6 นะคะ ให้เด็กสังเกตดูว่าตัวเลขตัวไหนมีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ เลข 1 มีค่าน้อยที่สุด ให้เด็กๆขีดที่เลข 1 และนำเลข 1 มาเติมเป็นลำดับแรก ต่อไปเหลือตัวเลขที่เรายังไม่ได้ขีดก็คือเลข 3 เลข 9 และเลข 6 เลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ เลข 3 ให้เด็กๆขีดเลข 3 แล้วนำเลข 3 มาเติมในช่องลำดับถัดไป ต่อไปเหลือเลข 9 และเลข 6 ที่ยังไม่ได้ขีด เลขไหนมีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ เลข 6 มีค่าน้อยที่สุดให้เด็กขีดถูกแล้วเติมเลข 6 ลงไปนะคะ และสุดท้ายเลขที่เรายังไม่ได้ขีดก็คือเลข 9 ให้เด็กๆขีดเลข 9 และนำเลข 9 มาเติมเป็นลำดับสุดท้าย ค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้การเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ได้แก่ 1 3 6 9 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ทุกคนไหมคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากแล้ว เด็กๆไม่อยากลืม เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากแล้ว เด็กๆเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ และในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ